ไม่ไม่ใช่เพลงแรปอะไม่ใช่เพลงแรปนะคือคือคือเป็นเพลงที่ร้องกับกีตาร์งนะผมจำได้ขอดอะไรครับคืออาจจะมีขอดะไหนๆแล้วร้อนจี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 จชจมจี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 จมจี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 จมจีจจีจีจีจจึจจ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 ีจจจีจจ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 มจจจจจจีจ้จีจ